สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงกินทำลายหน้าเบี้ย สีขาวจึงใช้ม้า สีขาวเดินเบี้ยริม สีแดงทิ่มสวนกลับขึ้นมา สีขาวถอยม้ากลับ สีแดงทำเบี้ยคู่ขนาน สีขาวเดินเบี้ย สีแดงเดินขุน สีขาวเดินเบี้ยขึ้นไป สีแดงขยับเบี้ยสวนกลับขึ้นมา สีขาวเอาเบี้ยกินเบี้ย สีแดงใช้โคนกิน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงกิน สีขาวใช้ม้า สีแดงถอยเม็ดผูก สีแดงขยับโคนขึ้นมา สีขาวถอยโคนกลับมาผูก สีแดงขยับม้าจับเบี้ย สีขาวใช้เรือผูก สีแดงทิ่มเบี้ยบุกเข้ามา สีขาวถอยโคน จากนั้นสีขาวเดินเม็ดไล่โคน สีแดงเดินโคนขึ้นมา สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเอาม้ากิน สีแดงครับ เดินเม็ดขึ้นมาเพื่อล่อเม็ดนะครับ สีขาวจึงเดินโคนไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ สีขาวเอาโคนขึ้นหน้าเม็ด สีแดงหลบม้ามารุก สีขาวกินเบี้ย สีแดงเดินขุน สีแดงเอาโคนเข้ามา สีขาวกินแลก สีแดงกินเบี้ยคว่ำ สีขาวถอยเม็ดกิน สีแดงรุก สีแดงใช้เรือกินเม็ดนะครับ สีขาวใช้ม้ากิน สีแดงใช้เรือกินจับโคน สีขาวเอาเรือผูก สีแดงลุก สีแดงถอยจับเรือ สีขาวใช้โคนไล่ม้าเปิดลุก สีแดงทั้งถอยทั้งปิด สีขาวครับจึงซ้อนเรือ สีแดงเดินม้า สีขาวกินเข้าโจมตี สีแดงจึงดึงเรือกลับ สีขาวกินตัด สีแดงใช้ขุน สีขาวเดินม้าขึ้นไป สีแดงไม่แลก สีขาวจึงเดินขุน สีขาวตีลุก สีขาวลุกด้วยเรือ สีขาวลุกซ้ำด้วยม้า จากนั้นบีบพื้นที่ด้วยเรือ สีขาวลุก สีแดงครับ เดินม้านะครับ จับโคนจับเรือ สีขาวใช้เรือผูกโคน สีแดง ลุก สีขาว เดินขุน สีแดง ลุก สีขาว หลบ คราวนี้สีขาวลุกบ้าง สีแดง ถอย สีขาว เดินโคน สีแดง เดินขุน สีขาวเดินม้าเข้ามา สีแดง กินโคน สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงต้องเดินเบี้ย สีขาวจึงปิดเกม ลุก จน